ค่ะ วันนี้พอดีมาตรวจ คลินิกเบาหวานความดันนะคะ ก็ได้พบกิจกรรมดีๆนะคะ ที่มีบริการให้ในห้องนี้นะคะ ชอบกิจกรรมคือพอกเข่าก็ชอบนะคะอาอาหารก็ชอบออกกำลังกายก็ชอบค่ะรู้สึกพอใจนะคะรู้สึกพอใจอยากให้มีอย่างเงี้ย ทุกๆเดือนและเราเพิ่งจะมาเคยเจอครั้งนี้แหละค่ะอยากให้มีแบบนี้ตลอดไปอะค่ะ
ครับ ก็มีความรู้สึกว่าเออเป็นกิจกรรมที่ที่สร้างสรรค์ ทำให้เกิดประโยชน์กับ ผู้ป่วยที่มารักษา และก็ดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานีต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องอาหาร เรื่องพอกเข่าหรือว่าจากเภสัช แล้วก็ จากส่วนต่างๆนะดีดีทุกทุกทุกสถานีครับอยากให้มีแบบนี้บ่อยๆครับ